สงกรานต์นี้เที่ยวยังไงให้ได้ที่พักหลักร้อย มนุษย์เงินเดือนต้องฟังเลยนะคะ ใครที่มีงบน้อยหอยน้อย เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังจ้ะ งบน้อยเหรอ ไม่ต้องไปเที่ยวไงง่ายสุด ไม่มีเงินแล้วจะออกไปทำไมล่ะ ไม่ได้เหรออ่ะล้อเล่นค่ะ เออ เราก็อยาก enjoy กับชีวิตหน่อยอะเนาะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ โอมี หก วิธีนะคะ ในการจะไปเที่ยวยังไงให้ประหยัดงบ save งบของเราที่สุด งบน้อยเราก็ไปเที่ยวได้ เริ่ม ที่พักหลักร้อยก็ต้องจอง Airbnb หรือว่า Hostel สิจ้า เอา Hostel ก่อนเนาะ Hostel ก็คือว่าเหมือนกับคล้ายๆโรงแรมเนี่ยแหละ แต่ว่า Hostel เนี่ยเขาจะนอนพักรวมกันในห้องหลายๆคนใช่ไหมหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันดูไม่เป็นส่วนตัว เพราะว่าเราต้องใช้ห้องนอน ห้องน้ำส่วนกลางร่วมกับคนอื่น แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ Hostel ในที่แบบปลอดภัย แล้วก็ตกแต่งดีสะอาดน่ารักน่ารักเนี่ยมีอยู่เยอะเลยทีเดียว รวมไปถึงคุณอาจจะได้เพื่อนใหม่ระหว่างการเดินทางด้วยนะคะ ส่วน Airbnb เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยเท่านั้น อารมณ์เหมือนเราไปอยู่บ้านเพื่อนอะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละที่เขาแบ่งห้องหนึ่งในบ้านเขาให้ลูกค้าได้เข้าไปอยู่อาศัย ส่วนใหญ่ก็จะสะอาดแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยด้วย ลองเปลี่ยนจากโรงแรมมาพักโฮสเทลหรือว่า Airbnb ดูสิจ๊ะ จองที่พักใกล้แหล่งของกิน เตือนไว้ก่อนเลยนะคะ สายที่ชอบดูแบบว่ารีวิวภาพแล้วก็จองเลย อุ้ยสวยจองเลย โดยไม่เช็ค location เนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยเลือกที่พักผิดแบบเข้าไปเดินทางยาก ต้องมีรถเท่านั้น หรืออยู่ไกลจากตลาดหรือว่าแหล่งชุมชน ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีรถเนี่ยโอ้โหโอบอกเลยว่าทำให้การเดินทางของคุณยากมากขึ้นนะคะ จะไปหาแหล่งของกินยังไงล่ะ หรือต่อให้คุณมีรถเนี่ยถ้าที่พักคุณไกลจากตลาดหรือแหล่งท่องเที่ยว คุณอาจจะต้องเสียเวลารวมถึงเปลืองค่าน้ำมันมากขึ้นไงในการเดินทางออกมา เพราะฉะนั้นเช็ค location ก่อนจองจ้ะ วางแผนก่อนออกเดินทางและเน้นไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่ฟรี สมัยนี้บางคนก็แบบอาจจะชอบไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคาเฟ่เนี่ยบางทีก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะ ลอง plan ใหม่ไหม ไปสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติอ่ะอย่างทะเลภูเขาพิพิธภัณฑ์หรือว่าวัดแบบนี้ค่ะ ก็ไปสนุกด้วยกันได้ สายบงสายบุญแล้วก็ประหยัดเงินด้วยเนาะ รวมไปถึงการวางแผนการเดินทาง มันทำให้คุณไม่เดินทางแบบวนไปวนมาประหยัดค่าน้ำมันค่ะ ชวนกันไปหลายๆคน อันนี้สำหรับสายเพื่อนเยอะค่ะ ชวนกันไปหลายๆคนอยากจะไปไหนเนี่ยก็แชร์ค่าเดินทางกัน แชร์กิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็เป็นการประหยัดเงินได้ดีทีเดียวเลย แต่ก็ว่าก็ว่าเถอะ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การประหยัดเงินแล้วล่ะ แต่น่าจะเป็นการชวนเพื่อนยังไงไม่ให้ทริปล่มให้ว่างตรงกันมากกว่าแหละเนาะ แต่ใครที่เพื่อนเยอะก็ลองดูค่ะ ประหยัดเงินได้เยอะเลยทีเดียว เดินทางด้วยการขนส่งสาธารณะค่ะ อันนี้จะเป็นการเดินทางที่แบบว่าไม่ได้ไกลมาก ไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะ การเลือกเดินทางด้วยการเดินทางขนส่งสาธารณะเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไม่เหนื่อยกับการขับรถเองด้วยนะคะ ก็ลองเลือกดู แต่สำหรับบางคนที่ชื่นชอบการเป็นส่วนตัวเนี่ยอะรถยนต์อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ช่วงนี้น้ำมันยังคงแพงอยู่นะ ตั้งงบกองกลางเอาไว้จะได้ไม่ใช้เกินค่ะ แน่นอนแหละ เวลาเราไปเที่ยวเรา enjoy my life เราก็อาจจะแบบเดี๋ยวควักเดี๋ยวควัก แล้วเผลอแป๊บเดียวเอาหมดไป สองพัน แล้วยังไม่ทันหมดวันเลยแบบนี้ค่ะ การที่คุณเอาเงินกองกลางออกมาตั้งเอาไว้เลยว่าเที่ยวทริปนี้คุณจะใช้เงินไม่เกิน สามพัน แล้วก็ค่อยๆดูเนี่ยมันก็จะทำให้คุณรู้ว่าตอนนี้คุณใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว และสามารถเหลือที่จะเอาไปใช้จ่ายได้อีกเท่าไหร่ จะได้ไม่ใช้เกินงบที่ตั้งไว้ค่ะ เอาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่า หก ทริคนี้มีประโยชน์สำหรับคุณในการเดินทางท่องเที่ยวครั้งนี้ แล้วก็อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าโอด้วยนะคะ